เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ 3 ตุลาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยนะครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ เอาละยังไงเมื่องานนี้บอกได้เลยนะฮะไม่ธรรมดาเมื่อไทยกระหึ่มเอเชียตามรอยเดอะตุ๊ก FC โซจัดการในการคว้าตัววอร์มอัพอย่างเป็นทางการแล้วโดยไทยสร้างชื่อกระหึ่มเอเชียอย่างแน่นอนเมื่อ FC โซสโมสรชั้นนำของยักษ์ใหญ่ของศึกเคลีกจากเกาหลีใต้จัดการในการคว้าตัววอร์มอัพภาสวัต วงศาลูกชายของภานุพงษ์วงศาอดีตกองหลังทีมชาติไทยเข้าสู่เยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีอย่างเป็นทางการโดยแข้งวัย 15 ปีรายนี้ปัจจุบันกำลังศึกษาและก็เล่นฟุตบอลอยู่ที่โรงเรียนมัธยมตมมกดงซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนฟุตบอลชั้นนำของเกาหลีใต้โดยเพิ่งได้รับการรับรองจากคณะของสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้หรือว่า KFA เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาให้สามารถลงแข่งขันในลีกเยาวชนได้อย่างถูกต้องผลงานของเจ้าตัวนั้นนับว่าจัดจ้านไม่ใช่น้อยหลังช่วยต้นสังกัดคว้าแชมป์รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีได้สำเร็จ ด้วยผลงาน 5 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์จากการลงสนามเพียงแค่ 6 นัดจนไปเข้าตาแมวมอง FC โซทีมยักษ์ใหญ่จากเกาหลีใต้และก็นำไปสู่การเซ็นสัญญาเข้าสู่ทีม Academy ในครั้งนี้ในท้ายที่สุดนะโดยการได้ลงทะเบียนอยู่ในระบบของ KFA ยังทำให้วอร์มอัพนั้นมีสิทธิ์จะลงเล่นฟุตบอลทุกรายการอย่างเป็นทางการของทางฝั่งเกาหลีใต้ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญบนเส้นทางการก้าวสู่นักฟุตบอลอาชีพสำหรับ FC โซนั้นเดิมทีมีชื่อสโมสรว่า Lucky Gold Star อดีตทีมต้นสังกัดของเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนตำนานกองหน้าทีมชาติไทยโดยจึงนับว่าเป็นโอกาสสำคัญที่ภาสวัตอาจจะได้เดินตามรอยเท้าของยอดดาวยิงผู้ที่เป็นตำนานของวงการฟุตบอลไทยในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้นะครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะถือว่าไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากไปให้กำลังใจน้องคนนี้กันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์อันดับเปลี่ยนอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในศึก ACL Elite นะโดยควันหลงหลังจากที่บุรีรัมย์นะฮะทีมตัวแทนจากประเทศไทยบุกไปพ่าย FC โซทีมแกร่งจากเกาหลีใต้ไป 0-3 บนถิ่นโซเวิลด์คัพสเตเดียมประเทศเกาหลีใต้ในการแข่งขัน AFC Champions League Elite 2025 รอบ League Stage นัดที่ 2 เรามาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของ AFC Champions League Elite 2025 รอบ League Stage กันสักหน่อยปรากฏว่างานนี้บุรีรัมย์อันดับหล่นลงไปรั้งอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนแข่งไป 2 นัดมี ชนะไป 1 มีทั้งหมด 3 แต้มในครั้งนี้ โดยการนี้ AFC Champions League Elite 2025 ตารางคะแนนก็จะมีดังต่อไปนี้ อันดับ 1 เป็นวิสเซลโกเบแข่ง 2 นัด มีทั้งหมด 6 แต้ม อันดับ 2 เป็น FC โซแข่ง 2 นัดมี 4 แต้ม อันดับ 3 เป็นซาวาชิฮิโรชิมาแข่ง 2 นัดมี 4 แต้ม อันดับ 4 เป็นอุซานฮุนไดแข่ง 2 นัดมี 4 แต้ม อันดับ 5 เป็นกังวอน FC แข่ง 2 นัดมี 3 แต้ม อันดับ 6 เป็นฉังตูเหริงเฉินแข่ง 2 นัดมี 3 แต้ม อันดับ 7 เป็นบุรีรัมย์แข่ง 2 นัดมี 3 แต้ม อันดับ 8 เป็นบาชิดะเซเวียแข่ง 2 นัดมี 2 แต้ม อันดับ 9 เป็นเซี่ยงไฮ้เซินหัวแข่งไป 2 นัดมี 1 แต้ม อันดับ 10 เป็นโยโฮดารุนทักซิมแข่ง 2 นัดมี 1 แต้ม อันดับที่ 11 เป็นซังไฮพอชสอบแข่งไป 2 นัดมี 1 แต้ม และอันดับที่ 12 จากเมลเบิร์นซิตี้แข่งไป 2 นัดมี 0 แต้มสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของฝั่งบุรีรัมย์เองนั้น มีคิวจะบุกไปเยือนเมลเบิร์นซิตี้ทีมแชมป์ออสเตรเลีย วันที่ 11 ตุลาคมนี้เวลา 14:45 น.ตามเวลาของประเทศไทยณสนาม AA ไมล์ พาร์คสเตเดียมประเทศออสเตรเลียนะ ก็เป็นว่างานนี้ฝากไปให้กำลังใจกับสโมสรตัวแทนของประเทศไทยสโมสรบุรีรัมย์กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงชมช็อตชนาธิปสงกรสินร่างทองกดซ้ายนอกกรอบสุดเฉียบคมพุ่งตรงตาข่ายแฟนเจ้าถิ่นทึ่งกันทั้งสนามในครั้งนี้เมื่องานนี้จังหวะดังกล่าวชนาธิปสงกรสินเพลย์เมเกอร์กัปตันทีมชาติไทยถูกส่งลงสนามในช่วงครึ่งหลังแผงฤทธิ์หลอกแนวรับแทมเปเนสโรเวอร์ก่อนจะตะบันด้วยซ้ายนอกกรอบบอลพุ่งเสียบเข้าไปแบบตรงตาข่ายอย่างสวยงามในช่วงท้ายเกมในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของสโมสร BG ปทุมทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกมีคิวบุกไปเยือนถิ่นคายา FC ทีมดังจากฟิลิปปินส์ในวันที่ 13 ตุลาคมเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้นั่นเองนะก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ชนาธิปสงกรสินของเราด้วยนะฮะอย่าหักโหมจนมากเกินไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแกนสปอร์ตเปิดตัวชุดกรอบใหม่ทีมชาติไทยลุยศึกฟุตบอลซีเกมในครั้งนี้ เมื่องานนี้ทัพช้างศึกเปิดตัวชุดกรอบภายใต้แบรนด์กีฬาของไทยที่จะใช้ในการแข่งขันซีเกม 2025 ครั้งที่ 33 โดยทางด้านของแกรนสปอร์ตทำการเปิดตัวเสื้อฟุตบอลซีเกมทีมชาติไทยที่จะใช้แข่งขันในเกมมหกรรมซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพโดยเสื้อฟุตบอลซีเกมทีมชาติไทย 2025 ประกอบไปด้วยสีน้ำเงินแดงและก็สีขาวมีลายนกไทยนะฮะผสมผสานกับลายเปลวไฟสัญลักษณ์แห่งพลังความกล้าและก็การต่อสู้ซึ่งก็ผลิตด้วยเทคโนโลยี Airflow Technology เทคนิคการออกแบบถอดแบบไมโครฟูจากขั้วนะฮะทำให้ระบบระบายอากาศดีแห้งไวน้ำหนักเบารองรับทุกการเคลื่อนไหวเสื้อตัวนี้จะปลุกพลังแห่งความศรัทธาและก็สะท้อนความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ความเป็นไทยสำหรับการแข่งขันซีเกม 2025 ครั้งที่ 33 จะใช้จังหวัดกรุงเทพมหานคร ชลบุรีและก็สงขลาเป็น 3 เมืองหลักในการจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 20 ธันวาคมในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ ถือว่าได้แกนสปอร์ตนั้นจับมือกับพนักของทีมชาติไทยที่จะสู้ลุยศึกซีเกมในครั้งนี้ เรียกว่าใครยังไม่มีเตรียมไปจับจองกันได้เลยนะครับ สวยมากนะฮะ เสื้อล็อตนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโควต้าต่างชาติปัญหาที่เริ่มสะท้อนถึงทีมชาติไทยในเวลานี้ เมื่องานนี้ภายหลังจากที่ประกาศรายชื่อ 23 ขุนพลทีมชาติไทย ชุดลุยฟีฟ่าเดย์ตุลาคม 2025 ที่จะลงสนามพบกับไต้หวันกับเกมคัดเลือกเอเชียนคัพ 2027 ทั้ง 2 นัด ถือว่ามาสดาอิชิอิเรียกตัวผู้เล่นมาได้อย่างเหมาะสมและน่าที่จะคัดสรรจากฟอร์มกับต้นสังกัดโดยแท้จริง โดยจนทันเข็มดีและก็เสกสรรนาราตี คัมแบ็กสู่ทัพช้างศึกกันอีกครั้ง เพราะว่าผลงานที่ราชบุรี FC กับระยอง FC โดดเด่นสะดุดตา หลายๆคนที่เป็นขาประจำแต่ว่าไม่ถูกเรียกตัว ก็มาจากการที่ทีมของตนไม่ค่อยจะสู้ดีนัก และที่น่าสนใจนี่น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 10 ปี ที่ไร้ชื่อนักเตะจากเมืองทอง แม้จะมีปรเมศ อาจวิไลศูนย์หน้าจูบิโลอิวตะที่อยู่ในฐานะตัวยืมจากกิเลนผยองในครั้งนี้ก็ตามที ด้วยตัวผู้เล่นที่ประกาศออกมาหวังว่าอิชิอินั้นจะเลือกใช้งานอย่างถูกวิธี โดยเฉพาะฟูลแบ็กที่หนนี้เรียกคนที่ถนัดซ้ายธรรมชาติมาจริงๆ2ราย หากยังจะนับนั่งสำรองแล้วโยกนิโคลัสมิเคลสันไปยืนอีกคงจะไม่เกิดประโยชน์สูงสุดแน่ อย่างไรก็ตามนะฮะสิ่งหนึ่งที่กุนซือชาวญี่ปุ่นพูดได้อย่างน่าขบคิดถึงเรื่องของโควต้าต่างชาติที่กระทบต่อนักเตะไทยโดยตรง โดยอดีตเทรนเนอร์คาจิมะแอดเลอร์ได้กล่าวบอกว่าด้วยการขยายโควต้าผู้เล่นต่างชาติของไทยลีกส่งผลให้ผู้เล่นไทยมีโอกาสในการเล่นน้อยลงทำให้ด้านประสบการณ์การแข่งขันลดลงทำให้การคัดเลือกผู้เล่นในการแข่งขันในครั้งนี้ยากขึ้นกว่าเดิมในทุกๆสัปดาห์อิชิอิเองก็ตระเวนออกไปชมเกมที่สนามทั้งเสาร์และก็อาทิตย์เพื่อจะคัดเลือกด้วยตนเองอยู่เสมอ ประเด็นที่กุนซือจากแดนประดิษฐ์ หยิบยกขึ้นมานั้นเป็นสิ่งที่วงการฟุตบอลไทยถกเถียงกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว และก็เริ่มเห็นผลสะท้อนอย่างชัดเจนเมื่อถึงเวลาคัดเลือกผู้เล่นสู่ทีมชาติไทย โดยโควต้าต่างชาติที่ใช้ในฤดูกาลปัจจุบันคือ 5+2 ผู้เล่นต่างชาติ 5 บวกนักเตะอาเซียน 2 เท่ากับว่าเหลือพื้นที่ให้แข้งไทยเพียงแค่ 4 คนเท่านั้น ข้อดีที่เห็นชัดเจนก็คือเกมการแข่งขันเข้มข้นขึ้นและก็สปีดบอลที่ไวขึ้น แต่มันก็ตามมาซึ่งโอกาสในการลงสนามของผู้เล่นท้องถิ่นนั่นเอง สโมสรส่วนใหญ่ในลีกสูงสุดจำเป็นจะต้องพึ่งพานักเตะต่างชาติ เพื่อที่จะยกระดับผลงาน และก็เพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จ สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้เล่นไทย โดยเฉพาะบรรดาดาวรุ่งนักเตะที่ยังคงไม่สามารถที่จะยกระดับฟอร์มการเล่นให้โดดเด่นเหนือกว่าต่างชาติต้องนั่งอยู่บนบัลลังก์สำรอง หรือถูกลดบทบาทไปโดยปริยาย เมื่อโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องในระดับที่สูงลดลงเช่นนี้ สิ่งที่ตามมาคือประสบการณ์การแข่งขันที่กล่าวถึงนักฟุตบอลต้องการเวลาในสนามเพื่อพัฒนาความชัดเจนและความเข้าใจในเกมในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 3 ตุลาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ